ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องลอจิกเกตพื้นฐานนะครับผมลอจิกเกตพื้นฐานนะครับจะมี 5 ตัวหลักๆอยู่นะครับผมแล้วก็มีแต่ละตัวนะครับจะมี องค์ประกอบย่อยอยู่ 6 ข้อนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม 1นะครับ AND gate นะครับผม สัญลักษณ์ของ AND gate นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในฝั่งของ AB นั่นคืออะไรก็คือ input นะครับผมส่วน y ก็คือ output นะครับเข้า 2 ออก 1 นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับสมการลอจิกนะครับ สมการลอจิกก็คือ y เท่ากับ a คูณ b หรือ y เท่ากับ a b หรือ a คูณ b นั่นเองนะครับผม ส่วนตารางความจริงตารางการทำงานนะครับผม ก็เหมือน เลขฐาน 2 คูณกันนะครับผม0 0คูณ0ได้0นะครับ0คูณ1ได้0นะครับ1คูณ0ได้0นะครับ1 1ได้1นะครับผม ก็เป็นการคูณเลขฐาน2นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือ วงจรสมมูลนะครับผม ก็จะเป็นวงจรอนุกรมนะครับในส่วนของ AND gate นะครับ ก็จะ A B แล้วก็ Y ก็คือ output นั่นเองนะครับ AND gate นะครับมี2 input นะครับก็คือ A B ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับต่อมานะครับเบอร์ IC นะครับก็คือ7408นะครับ ส่วนวงจรภายในตัว IC นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือ4 14ในตำแหน่งที่7กับ14นั้นเราจะเอาไว้ต่อวงจรนะครับก็คือ14นะครับจะเป็น input นะครับส่วน7จะเป็น output นั่นเองนะครับ ก็เข้า2ออก1เข้า2ออก1ในแต่ละตัวเลยนะครับ ในส่วนตัวที่2นะครับก็คือ OR gate นะครับสัญลักษณ์ของ OR gate นะครับก็จะเป็นคล้ายๆสมอเรือนะครับก็คือ input AB เข้า2ออก1 output ก็คือ y นั่นเองนะครับ สมการลอจิกนะครับก็คือ y เท่ากับ a บวก b ในตารางความจริงนะครับตารางการทำงานนะครับก็คือ a b บวก a ก็คือการบวกเลขฐาน2นั่นเองนะครับ ก็คือ0บวก0ได้0นะครับ0บวก1ได้1นะครับ1บวก0ได้0นะครับ1บวก1ได้1นั่นเองนะครับผม จะไม่มีตัวทดอันใดๆทั้งสิ้นนะครับต่อมานะครับก็คือวงจรสมมูลนะครับเนี่ยนะครับ OR gate กับ AND gate นะครับจะแตกต่างกันที่ วงจรสมมูลนะครับ เข้า2ออก1เหมือนกันนะครับแต่ของ OR gate นะครับจะเป็นขนานนะครับส่วน AND gate จะเป็นอนุกรมนะครับ ก็คือต่อมานะครับก็คือเบอร์ IC นะครับ7432นะครับ ต่อมาก็เป็นวงจรภายในตัว IC นี่เองนะครับผม ก็เข้า 14 ออก 7 เหมือนกันนะครับ Input Output นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่า 14 กับ 7 เว้นไว้ทำไม ก็คือเอาไว้ต่อวงจรนั่นเองนะครับผม 14 จะเป็นเอา Input นะครับ ส่วน 7 จะเป็น Output นั่นเอง นะครับผม ส่วนตัวที่ 3 นะครับก็คือ NOT gate นะครับ NOT gate นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีวงกลม ก็คือ input 1 ตัวก็คือ A output ก็คือ Y นะครับ สมการลอจิกนะครับ Y นะครับเท่ากับ A แล้วก็ bar นะครับผม ข้างบน A ก็คือ bar นะครับ ต่อมานะครับ ตารางความจริงนะครับ ตารางการทำงานนะครับ A 0 เท่ากับ 1 ก็จะเป็นคล้ายๆมันแย้งกันนะครับ 0 จะเท่ากับ 1 1 จะเท่ากับ 0 นะครับ ประมาณนะครับ ตารางสมมูลก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เบอร์ IC 7404 นะครับ ในวงจรภายใน IC ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับ AND gate OR gate จะมีแค่ 4 ตัวนะครับ แต่อันนี้จะเป็น 6 ตัวนะครับ เนื่องจากมี ขาเข้าแค่ 1 ขาออกแค่ 1 นั่นเองนะครับ ส่วน 14 ก็เป็น input เหมือนเดิมนะครับ 7 ก็เป็น output นะครับ แล้วเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็คือ NAND gate นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ของ NAND gate จะคล้ายๆกับ AND gate นะครับ เข้า 2 ออก 1 เช่นกันนะครับ แตกต่างกันที่วงกลมตรงนี้นะครับแล้วเราไปดูสมการลอจิกนะครับ สมการลอจิกของ NAND gate นะครับ ก็คือ y เท่ากับ a คูณ b แล้วก็ bar นะครับผม a คูณ b แล้วก็ bar เดี๋ยวเราไปดูตารางความจริงนะครับ ตารางการทำงานนะครับ นี่นะครับ0คูณ0จะได้0นะครับ แต่เนื่องจากมันมีบาร์นะครับ มันก็เลยกลายเป็น1นะครับ0คูณ1จะได้0นะครับ แต่อันนี้เป็น1ก็คือมันมีบาร์มันติดบาร์นะครับ แล้วก็1คูณ0เท่ากับ1 1เท่ากับ0นั่นเองนะครับ แล้ว ต่อไปนะครับ เราก็ดูวงจรสมมูล ในส่วนของวงจรสมมูลนะครับ จะมีของสามเหลี่ยมเข้ามาเสริมอีก1ตัว แต่ขาเข้าขาออกก็เหมือนเดิมนะครับ เข้า2ออก1เหมือนเดิมนะครับ เบอร์ IC นะครับก็คือ 7400 นะครับ ส่วนวงจรในตัว IC ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มี4ตัวนะครับ ก็คือ 7 จะเป็น output นะครับ ส่วน 14 จะเป็น input เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ NOR gate นะครับ สัญลักษณ์ของ NOR gate นะครับ ก็จะเป็นเหมือนสมอเรือนะครับ แต่จะมีวงกลม ก็คือเข้า A B input 2 ตัว output 1 ตัวเหมือนเดิมนะครับ y จะเท่ากับ a บวก b นะครับ สมการลอจิกนะครับ นี่นะครับ y เท่ากับ a บวก b bar นะครับผม ก็ตารางความจริงนะครับ ตารางการทำงานนะครับ a b บวก a นะครับ0บวก0ตามที่จริงจะเท่ากับ0นะครับ แต่มันมีบาร์นะครับ มันก็เลยเท่ากับ1นะครับ0บวก1จะเท่ากับ1นะครับ ติดบาร์นะครับ ก็กลายเป็น0นะครับ ก็คือคำตอบมันจะมาแย้งกับความจริงนะครับ ถ้ามีบาร์นะครับ ก็คือ1บวก0เท่ากับ0 1บวก1เท่ากับ0นะครับผม ในวงจรสมมูลนะครับ ก็จะแตกต่างที่มีสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม ก็ Input Output ก็เข้า2ออก1เหมือนเดิมนะครับ รหัส IC นะครับก็คือ 7402 นั่นเองนะครับ วงจรภายใน IC นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน จะสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไม Output ของ NOR gate กลับหัวมาฝั่งนี้นะครับ ก็คือ เราก็จะย้าย Input มาอยู่ที่ 7 นะครับ ส่วน 14 ก็จะเป็น Output นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูลของ Logic Gate เล็กๆ น้อยๆ มานำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ผมหวังว่าจะเป็นความรู้ต่อยอดให้น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่กำลังหาข้อมูล เป็นประโยชน์ต่อบุคคลที่กำลังหาข้อมูลอยู่ในเรื่องนี้ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ